สวัสดีนะครับแฟนเพจ FC ทุกคนทุกท่านนะ วันนี้เช่นเคยนะครับอยู่กับผมนะครับหนุ่มอีสานและช่องสมหมาย ชาแนล นะ วันนี้เดินทางมาวัดสนวนในครับ ได้ข่าวว่ามีภาพยนตร์มาลงนะครับ1จอ วันนี้เลยมีโอกาสมาถ่ายทำภาพยนตร์ให้พี่น้อง ได้ชมกันนะครับ วันนี้จะเดินทางไป ต่อที่บ้านง้างนะครับวันนี้ ถ่ายทำ2ที่ด้วยกันนะฮะ วันนี้ที่แรกครับ คลิปแรกก็จะเป็น ทีมงานของอังเปาภาพยนตร์นะครับ วัดสนวนในครับ วันนี้วันพุธนะครับวันที่8เดือนมิถุนายนนะครับ ภาพบรรยากาศช่วง4 โมงเย็นนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ถึงช่วงกลางคืนนะ
ที่ไม่เกี่ยวกับเจ้าของหนัง
นี่นะครับ แม่ค้านะครับเตรียมพร้อมนะครับวันนี้ขายของ วันนี้ทีมงานอังเปานะครับ มีระบบไฟชุดใหม่นะครับวันนี้ ขึ้นระบบไฟชุดใหม่นะ วันนี้ใช้ชุดลำโพงเสียงกลางก็จะเป็นตู้แขวนนะครับ4ตู้ด้วยกันนะ
ข้างโจ้ข้างโจ้ไม่ตึงอยู่นะ
ลำโพงเบสวันนี้ ข้างละ8ใบนะครับ วันนี้ทีมงานลงจอ น่าจะ12 เมตรนะครับ อังเปาภาพยนตร์นะครับอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมนะครับ นี่ครับกำลังขึ้นป้ายครับ สำหรับวันนี้เอาใจแฟนหนังกลางแปลงนะครับ วันนี้ชมหนังกลางแปลงกันครับ กับผมนะครับหนุ่มอีสาน นี่ครับเดี๋ยวพาไปชมรถหน่วยนะครับของทีมงานอังเปาภาพยนตร์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้เป็นรถหน่วยของทีมงานนะครับ เป็นรถ Isuzu นะครับ น่าจะเป็นร้อยแรงครับคันนี้ Isuzu NKR ด้านบนก็จะมีสติกเกอร์นะครับอังเปาภาพยนตร์ ด้านบนสุดก็จะเป็น ลูกศิษย์หลวงปู่พรหมนะครับ เรียกว่าเป็นขาประจำนะครับของวัดสนวนใน ขาประจำเจ้าประจำนะครับ นี่ครับแท่นฉายครับยังไม่ได้ลงเครื่องฉายนะครับวันนี้ ยังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับ เพิ่งแต่4 โมงนะครับ เวลายังเหลืออีกเยอะ ค่อยๆทำนะครับ แต่วันนี้เป็นงานแก้บนนะครับเช่นเคยครับวัดสนวนใน นี่ครับเอกลักษณ์ที่ดูง่ายๆก็นี่ครับ แท่นน้ำประปาใหญ่ๆนี่นะครับถ้ามาก็จะเห็นนี่นะ แท่นประปา ต้นใหญ่ๆต้นนี้นะ เป็นเอกลักษณ์นะครับถ้าหากว่ามาถ่าย วัดสนวนนะครับก็จะเห็นทุกครั้ง วันนี้คลิปแรกนะครับ ชมทีมงานอังเปาภาพยนตร์นะครับ วันนี้พี่น้องได้ชม 2 คลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปที่ 2 จะเดินทางไปถ่าย ที่บ้านง้างพัฒนานะครับ เป็นหน่วยไหนต้องรอชมนะครับสำหรับคลิปที่ 2สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ